ตื้อดื้อ รถกูจะระเบิด อ่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัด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 ก็วันนี้นะครับเราจะมาขับรถเล่นชิวๆนะครับแล้วตอนนี้แต่ตอนนี้เครื่องผมจะระเบิด คือผมจะระเบิดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับคือรถผมนะครับมันคือรถของเพื่อนนะฮะไทมอนนะฮะ ไปขับรถเล่นกัน
โอ้ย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  โอ้ยล้อเฉย
อ่ะมันหายไปไหนแล้ววะ ว้าไปหามัน
รถนะรถคันนี้นะครับราคาห้าหมื่นบาทนะครับ
ว้า
แต่ แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับราคาห้าหมื่น
ใช่ครับ ก็ไม่ค่อยแรงนะครับคันนี้คันนี้ไม่เน้นขับนะครับเน้นบินฮะ
โอ้ย
คันนี้
งง
ทุกใช่ไหมเพื่อนหนักคันนี้ไม่เน้นขับเน้นบิน
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ครับมันต้องคันนี้ครับเน้นบิน
อืมอืมอืมสอง
นี่ครับมันต้องคันนี้ครับเน้นบิน คุณอยากเน้นบินต้องคันนี้ครับ
ไหนครับอือหือใช่ครับคันนี้มันเน้นบินจริง
โอ้โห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 
ผมต้องค่อยๆขับกระดึบกระดึบนะครับ นี่ครับผมคนใจเย็นนะคะผมเป็นคนใจเย็นนะครับนี่ครับผมคนใจเย็นครับ นี่ครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเราอย่ารีบนะครับ เราไม่รีบนะฮะ แล้วผมมาที่ไหนแล้วเนี่ย ว้าว
ไปตามทาง เคมาแล้วครับเอ้ยคุณมาหาผมได้ไงไปแล้ว
อ่าเอาทิ้งกัน
เอ้ย งั้นผมจะบินหนีแล้วนะครับ
ผมก็บินด้วย รถคันนี้ไม่เน้นบินนะครับรถคันนี้คนคันนี้ไม่ค่อยเน้นวิ่งครับคันนี้เน้นบินฮะ
โอ้ยผม อุ้ยเสาไฟฟ้าหัก
อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห มันแรงออก โอ้ยบิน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 
ถ้าเกิดถ้าเกิดผู้ติดตามถึงผมถึงหนึ่งร้อยคนนะครับผมจะแจกรหัสนี้นะครับ
ขับไปเพล บินบินบิน เดี๋ยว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 
เดี๋ยวทำไม
เออ
เละ ว้าย อุ้ย
แน่จริงคุณก็ตามผมไม่ทันสิครับ
โอเค โอ้แล้วกระเด็น
อุ้ย อุ้ยชนชน
อ่ะ พอพวกเราลงรถมันคงจะไม่เกิดอะไรใช่ไหมฮะ โอ้ย
ไปเลยจ้า
วิ่งสู้ฟัดเอาดีเพื่อน วันนี้ครับเราเราเราอัดกันสามเราอัดกันสามคนแต่ในคลิปมีแค่สองคนนะครับอืม
ไปเลยจ้า ว่าน้องผมไปหาเงินอยู่นะครับ
ใช่ครับน้องน้องไอไอหำนี่มันไปหาเงินอยู่นะ
เออเตะขี้แตกเลย
ช่องใครครับช่องใครครับ
ช่องผมครับ
อ่ะอ่ะทุกคนอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมไปกด
ช่อง ช่อง ไม่ไม่ไม่ใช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 ่ช่องผมกับคุณช่องช่องผมกับช่องคุณครับ
ใครที่ติดตาม เออเพื่อนออสอยู่นะครับไปติดตามผมด้วย อาจืบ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 แล้วก็อาจืบเหมือน
อุ้ยตกเขาอีกแล้ว เป็นอะไรกับเขาเนี่ยตกเขาทุกทีเลย
ตบเขาแต่ก็ดีกว่าเขาตบใจเรานะ
แหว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  เอ้ยออก้าเอ็งอย่าวะมาหาข้านะ
โอ้โหรู้แล้วทำไม รู้แล้วทำไม ว้าย เอาตายกันตามกันไป
ก็ถอยหลังเซ่
อาดาปาตาปูปาตาปักปักตียะ
อัปปะปะปะโตสติอุ้ย ขับรถแรงเป็นเหตุสังเกตได้
โอ้รู้แล้วโอ้ยเดี๋ยวรถใครไว้เนี่ยกระจอก
รถเออเนี่ย
เอ้ยเพื่อนทำไมทำไมขั้น
ไปเร็ว ขับรถหนีแล้วเอ๋
เอ้ยเพื่อนไปด้วยรอก่อน เอ็งไม่รอค่ะ
รถเองเร็วกว่าข้าอีก
แต่คัดแต่เอ็งออกตัวก่อนไงเพื่อน แมนแมนวิ่งเกียร์หกนะครับคันนี้ วิ่งเกียร์หกแต่เกียร์เจ็ดนะฮะ
ฮะวิ่งเกียร์หกแตะเกียร์เจ็ดคือ
โอ้โห
ไปแล้วเรียบร้อยโดนหลอกโดนหลอกเหิน
แต่ผมไม่ได้โดนหลอกให้ผมลงน้ำ
มาดิ ไปแล้วจ้า
ผมกำลังตามตูดคุณอยู่นะ ถ้าเป็นชีวิตจริงบอกเลยขับรถจมน้ำตายก่อน
จริง ในชีวิตจริงเราคงขับรถไม่ได้หรอก
ในชีวิตจริงเราคงไม่ได้อยู่มาถึงทุกวันนี้ด้วยซ้ำ อยู่ชีวิต
ปุย ปุยปุย
<laughs> โอเค บุยบุยก็บุยบุย
เรียบร้อยหาย
จ้าเอ๋ตัวเอง จ้าเอ๋ อาจารย์มาดาปุงปัง
ตรงสะพาน เดี๋ยวออก อุ้ย ใช่ด้วย ไม่ได้หรอกครับไม่ได้แอลหมดหรอกครับว้าย ว้าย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 อุ้ย ไม่ได้แอล ไม่ได้แอลหมดหรอกครับเรียบร้อยหนี เลี้ยว
อามานามาบูนูนานามา อันนี้
เอาแล้วไม่อยู่อะไร ไม่ได้แอลหมดหรอกครับ
อามานามาบูนาปังกงฟิ
เรียบร้อ ย
ได้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อันแน่จะเลี้ยงหรอไม่มีทาง ไม่ให้รอดหรอก เอาปะล่ะ
ไปแล้วจ้า เรียบร้อยมาเร็วก็เดินดิครับ
<laughs> แล้วก็ดิฟไปหนึ่งที แล้วก็เหินจิ้ว รถดิฟเลย เอาปะล่ะ
ไปแล้วจ้า
เอ้ยเพื่อนเนี่ยเรามาขับรถเล่นเรามาขับรถไล่แปะกันเนี่ย
ขับรถไล่แปะมากกว่า
เอ้ยทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูทางอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับที่เขากำลังเก็บเงินอยู่นะครับไปไปดูกัน
ไปแล้วจ้า
ก็นี่ครับเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับเขากำลังขับ ขับรถไปส่งของนะครับอืม แล้วเขาก็ขับอย่างกระเต่าเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 อ๋อเอิญมาส่งตรงกลางแน่แน่เลย
เขาเขาว่าน่าจะจอดตรงนี้ อ้าว รถคว่ำ นี่เขาว่าเขาว่า เขาว่าจอดแถวๆนี้นะเขาว่าจอดตรงนี้แน่เลยตรงนี้ที่เขาวนอยู่เนี่ย
ไปแล้วจ้า
กดเทอร์โบแล้วก็วิ่ง
ไล่จับโอ้เล่นไล่จับต่ออุ้ย แน่มีลม
นั่นนี่จะลงแล้วนะ จะเอาใช่ไหม ไม่ขับปาดหน้า
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้
อ้าวโดนโดน โดน
อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้วไล่ผมบ้างไล่ผมบ้างโดนแล้วโดนแล้ว
ได้ ได้
อันแน่
เอาโดนเรียบร้อย
ยังยังยังไม่เห็น
โดนแล้วโดนแล้ว
อ้าวได้ได้
จะขึ้นยังไม่มีแรง
อ่ะเรียบร้อยโดนโดนโดน โดน
เอาเรียบร้อยโดน
นะ
โดนโดนแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ยัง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 
เอาโดนโดนนะโดนหลังโดนนะ
โอ้ยยังไม่โดนเลย เหินก็คนละที่แล้ว
เอาโดนโดนนะ
ยังยังยังครับอ้าย
ยังใช่ไหม
เอาเดี๋ยว
ไอเอาโดนโดน
เอาโดน
อะไรอะไรยังไม่ทันได้ถอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโดนครับ
เอาโดนอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ถอยหลังก็โดนเอง ถอยหลังแล้วก็โดนเองไปแล้วจ้า
เอาโดนโดนโดน
เอาเอาไปตรงข้างหลังเอาไปอยู่ที่สีเขียวยังยังยัง
โดนโดน เอาเนี่ยโดนเต็มเต็ม
เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบ
มันโดนแล้วอย่ามาโกงครับอย่ามาโกงครับ
ต้องถอยหลังมาอีก
เอาโดนนะโดนนะ
เอา
เอาโดนโดน
โดน อะไรวะเนี่ย
เอาโดนโดนนะโดนนะ
ยังยังมาออกมาก่อนออกมาก่อนเลยโอ้ยโอ้ย
เอาโดนเต็มคาราเวลจังหวะนี้กูก็วิ่งล่ะ
เอ้ยยัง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 
อันแน่กูทีบ อันแน่ ยังยัง ยัง
โดน
อะไรยังคนดูก็เห็นเอาโดนโดนโดน
โดนแล้ว
ได้ เกือบ เกือบ
เอาแล้วเอิญไปกดยกเลิกเหรอ โอ้
โดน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 เพื่อนโดนโดนโดนเอาปะล่ะอันน่ะ
ย เกือบเกือบ
อันแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขับระยะไกลด้วย นี่มันจะได้ไม่ต้อง
เปิดข้ามทีมา
มันจะได้ไม่ต้องวาร์ปมาขับระยะไกลนี่แหละ อันแน่ อะไรครับไม่โดนไม่โดน
เอาไม่โดนหรอ
อันแน่
เกือบเกือบแล้ว
<laughs> รถบินได้
แล้วเขาหนีแล้วไม่อยู่แล้ว
เอาโดนโดนโดน
อุ้ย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  เอาเดี๋ยวเอาผิดคนผิดคน
<laughs>
อุ้ยออต้าเราขายรถคันนี้แล้วซื้อ จี ที อาร์ ไหม
เอาปะล่ะ อ่ะอ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อออกไปออก จี ที อาร์ กันเลยนะคะ โอเคครับทุกคนนะครับ
แต่งก่อน
ตอนนี้ครับเราได้ซื้อ อาร์ สามสี่ มาแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้แต่งนะครับ ก็มันจะอืดๆนิดนึงนะมันมันไม่นี้แต่มันอืดเลยแหละ
เครื่องห้าแสนบวกแค่สองร้อย
What the เอ้ยเพื่อนเราไปแต่งเราเรามาแต่งเรามาแต่งยางรถยนต์กันก่อนไหมเราหรือว่าเรามาแต่งเบรกกันก่อนดี
เอามาแต่งเรามาแต่งจอนนี่
โอ้ทำไมของมันแพงจังวะ รถแค่กระโปงกระโปงเนี่ยนะ
เหรอ
ขนาดมันยังแปรมันยังแปรมันยังแย่เลย
แปลเป็นขี้ ดีไม่แปลเป็นขี้
ถ้าแปลเป็นคำว่า
ก็เออ
ถ้ามันแปลเป็นคำว่าโห บอกเลยนะบันเทิงแน่รายการ ติดเหลือง โอเคผม
เริ่มทาง
ผมแต่งได้แค่นี้เงินผมหมดแล้วทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอไปผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ว่า
ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าเกิด
เดี๋ยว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 ทำไมจบคลิปไปจัง
สิบสามนาทีแล้วนะ มันไวตรงไหน
ไวทุกตรงอ่ะ
ไวทุกตรง ก็ดีกว่าเขาจับขังกรงแล้วก็เซ็ตจอนะเพื่อน
ล้อ
<laughs>
ขอเซ็กโยสู้ต่อสู้
ขอแค่นี้ค่ะ